สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับกลับสู่พอดแคสต์ Do It Today ทำเลยวันนี้ ในวันนี้เรามาพบกับหัวข้อที่ท้าทายและสัมผัสชีวิตของเราทุกคน นั่นคือการเอาชนะความกลัว ในตอนที่แล้วเราได้พูดถึง พลังแห่งการเริ่มต้น และหลายท่านอาจได้เริ่มต้นทำในสิ่งที่ฝันไว้แล้ว แต่สิ่งที่มักจะตามมาพร้อมกับการเริ่มต้นคือความกลัว ผมยังจำได้ดีถึงครั้งแรกที่ต้องพูดต่อหน้าคนหมู่มาก หัวใจเต้นแรง มือสั่น เสียงสั่น และความคิดที่ว่า ถ้าฉันพูดผิดล่ะ ถ้าทุกคนไม่สนใจสิ่งที่ฉันพูดล่ะ ความกลัวเหล่านี้เกือบทำให้ผมถอยกลับ แต่การก้าวผ่านความกลัวนั้นได้ กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต เราทุกคนล้วนมีความกลัวไม่มากก็น้อย ไม่ว่าจะเป็นกลัวความล้มเหลว กลัวถูกปฏิเสธ กลัวการเปลี่ยนแปลง หรือแม้กระทั่งกลัวความสำเร็จ แต่ความกลัวเหล่านี้ไม่จำเป็น ต้องเป็นกำแพงที่ขวางกั้นเรา วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีเข้าใจ และเอาชนะความกลัวไปด้วยกัน เข้าใจธรรมชาติของความกลัว ความกลัวไม่ใช่เรื่องแปลก มันเป็นนกลไกทางธรรมชาติที่ช่วยให้เราอยู่รอด สมัยโบราณ ความกลัวทำให้บรรพบุรุษของเราหลีกเลี่ยงอันตราย ไม่เข้าใกล้สัตว์ร้าย หรือไม่ไปในที่อันตราย ความกลัวเกิดขึ้นในส่วนของสมองที่เรียกว่าอะมิโกดาลา อะมิกดาลา ซึ่งทำหน้าที่เป็นสัญญาณเตือนภัย เมื่อเรารู้สึกถูกคุกคาม อะมิโกดาลาจะปล่อยฮอร์โมนความเครียด เช่น อะดรีนาลีนและคอร์ติซอล ทำให้เกิดปฏิกิริยาสู้หรือหนี fight or flight response แต่ในโลกปัจจุบัน ความกลัวของเรามักไม่ได้เกี่ยวกับภัยคุกคามทางกายภาพ แต่เป็นความกลัวทางสังคมหรือทางจิตใจ เช่น กลัวถูกวิจารณ์ กลัวล้มเหลว กลัวถูกทอดทิ้ง นักจิตวิทยาซูเซน เจฟเฟอร์สผู้เขียนหนังสือ Feel the Fear and Do It Anyway ได้แบ่งความกลัวออกเป็น สาม ระดับ ความกลัวระดับพื้นผิว กลัวสถานการณ์เฉพาะ เช่น กลัวพูดต่อหน้าคนเยอะๆ กลัวเครื่องบิน ความกลัวระดับจิตใจ กลัวสภาวะภายใน เช่น กลัวถูกปฏิเสธ กลัวความล้มเหลว กลัวไม่เพียงพอ ความกลัวขั้นพื้นฐาน ความกลัวที่ลึกที่สุดคือ ฉันไม่สามารถรับมือได้ เป็นความกลัวว่าไม่มีความสามารถพอที่จะจัดการกับชีวิต สิ่งสำคัญคือการเข้าใจว่าความกลัวเป็นเพียงอารมณ์ ไม่ใช่ความจริง ความกลัวบอกเราว่าคุณทำไม่ได้ มันอันตราย ถอยดีกว่า แต่ความจริงอาจไม่ได้เป็นเช่นนั้น ผลกระทบของความกลัวต่อชีวิต ความกลัวที่ไม่ได้รับการจัดการสามารถส่งผลกระทบอย่างมากต่อชีวิตของเรา นึกถึงความฝันที่คุณไม่เคยไล่ตาม โอกาสที่คุณปล่อยผ่าน คำพูดที่คุณไม่เคยกล้าพูด ทั้งหมดนี้อาจเป็นเพราะความกลัวยับยั้งคุณไว้ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่า ผู้คนมักเสียใจกับสิ่งที่ไม่ได้ทำมากกว่า สิ่งที่ทำผิดพลาด เมื่อถามผู้สูงอายุว่าพวกเขาเสียใจกับอะไรมากที่สุดในชีวิต คำตอบส่วนใหญ่คือสิ่งที่ฉันไม่กล้าทำไม่ใช่สิ่งที่ฉันทำผิดพลาด นอกจากนี้ความกลัวยังส่งผลต่อสุขภาพกายและใจของเรา ความเครียดเรื้อรังจากความกลัว สามารถนำไปสู่ปัญหาสุขภาพมากมาย ตั้งแต่ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจไปจนถึงปัญหาระบบภูมิคุ้มกัน ความกลัวยังเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เราไม่สามารถอยู่ในปัจจุบันได้ เพราะมันทำให้เราครุ่นคิดถึงอดีตหรือกังวลเกี่ยวกับอนาคต ทำให้เราพลาดความสุขและโอกาสที่มีอยู่ตรงหน้า อย่างไรก็ตามความกลัวไม่ใช่ศัตรูเสมอไป บางครั้งมันก็มีประโยชน์ เช่นทำให้เราระมัดระวังในสถานการณ์อันตราย หรือกระตุ้นให้เราเตรียมตัวให้ดี แต่เราต้องรู้จักแยกแยะระหว่างความกลัวที่มีประโยชน์กับความกลัวที่ขัดขวางการเติบโตของเรา กลยุทธ์ในการเอาชนะความกลัว ตอนนี้ที่เราเข้าใจธรรมชาติของความกลัวแล้ว มาดูวิธีการเอาชนะความกลัวกัน รู้จักและยอมรับความกลัวของคุณ การเอาชนะความกลัวเริ่มต้นจากการยอมรับว่าคุณกำลังกลัว อย่าพยายามปฏิเสธหรือกดมันไว้ ลองเขียนความกลัวของคุณออกมา และถามตัวเองว่า ความกลัวนี้มาจากไหน มันสมเหตุสมผลหรือไม่ อะไรคือสิ่งที่แย่ที่สุดที่อาจเกิดขึ้น เมื่อคุณได้ระบุความกลัวอย่างชัดเจน มันมักจะดูน่ากลัวน้อยลง และจัดการได้ง่ายขึ้น เผชิญหน้ากับความกลัวทีละน้อย เทคนิคที่เรียกว่า การลดความไวต่อระดับความรู้สึก เป็นวิธีที่ได้ผลดีในการรักษาโรคกลัว โดยการค่อยๆ เผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัวทีละน้อย เช่น ถ้าคุณกลัวการพูดต่อหน้าคนหมู่มาก อาจเริ่มจากการพูดในกลุ่มเล็กๆ สองถึงสาม คน จากนั้นกลุ่มใหญ่ขึ้น และค่อยๆ เพิ่มจำนวนคนไปเรื่อยๆ จนสามารถพูดต่อหน้าคนจำนวนมากได้ ใช้เทคนิคการจินตนาการเชิงบวก สมองเราไม่สามารถแยกแยะได้อย่างชัดเจน ระหว่างสิ่งที่เราจินตนาการกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง นักกีฬาระดับโลกใช้เทคนิคการจินตนาการ visualization เพื่อซ้อมในใจก่อนการแข่งขันจริง ลองจินตนาการถึงตัวคุณที่กำลังเผชิญหน้ากับความกลัว และจัดการมันได้อย่างสำเร็จ นึกภาพความรู้สึกของความสำเร็จและทำซ้ำๆเพื่อสร้างความมั่นใจ เปลี่ยนเรื่องเล่าภายในของคุณ คำพูดที่เราบอกตัวเองหรือเรื่องเล่าภายในมีผลอย่างมากต่อความกลัวของเรา ถ้าคุณบอกตัวเองว่า ฉันทำไม่ได้มันยากเกินไป ฉันไม่เก่งพอ คุณกำลังเพิ่มความกลัวให้ตัวเอง ลองเปลี่ยนเป็น ฉันกำลังเรียนรู้ ฉันทำดีที่สุดแล้ว ทุกคนต้องเริ่มจากจุดนี้ แม้ว่าคุณอาจจะยังไม่เชื่อ แต่การพูดบวกซ้ำๆจะค่อยๆ เปลี่ยนมุมมองของคุณ ฝึกการหายใจและการทำสติเมื่อเรากลัว ร่างกายจะหายใจเร็วและตื้นทำให้เกิดอาการหายใจเกินและเพิ่มความวิตกกังวล การฝึกหายใจลึกๆช้าๆ หายใจเข้า สี่ วินาที กลั้นไว้ สอง วินาที และหายใจออก หก วินาที จะช่วยลดความเครียดและทำให้คิดชัดเจนขึ้น การฝึกสติ mindfulness ก็เป็นเครื่องมือทรงพลังในการจัดการกับความกลัว โดยการเฝ้าสังเกตความคิดและความรู้สึกโดยไม่ตัดสิน ให้เห็นว่าความกลัวเป็นเพียงความคิดที่ผ่านเข้ามา ไม่ใช่ตัวตนของคุณ ใช้เทคนิคเลวร้ายที่สุด ลดดีที่สุด สิ่งที่อาจเกิดขึ้น ถามตัวเอง สาม คำถาม อะไรคือสิ่งเลวร้ายที่สุดที่อาจเกิดขึ้น อะไรคือสิ่งดีที่สุดที่อาจเกิดขึ้น อะไรคือสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นมากที่สุด เมื่อเราพิจารณาทั้ง สาม ด้าน เรามักจะพบว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุด มีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมาก และแม้ว่ามันจะเกิดขึ้น เราก็สามารถจัดการได้ ก้าวหนึ่งข้างหน้า แม้ว่าจะยังกลัวความกล้า ไม่ใช่การไม่รู้สึกกลัว แต่คือการลงมือทำ แม้ว่าจะยังกลัวอยู่ ดังที่นีลอาร์มสตรองกล่าวไว้ ความกล้าหาญไม่ใช่การไม่มีความกลัว แต่คือการชนะมัน จงจำไว้ว่า ความกลัวไม่จำเป็น ต้องหายไปก่อนที่คุณจะลงมือทำ บางครั้งการลงมือทำก่อนต่างหากที่ทำให้ความกลัวหายไป ผู้ฟังที่รักความกลัวเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์ แต่มันไม่ควรเป็นตัวกำหนดชีวิตของเรา นึกถึงคำกล่าวของเอลินอนอร์ รูสแฟมซิรัสเวลสแตดที่ว่า ทำหนึ่งสิ่งทุกวันที่คุณกลัว หรือที่จอร์จแอดแดร์กล่าวว่า ทุกสิ่งที่คุณต้องการอยู่ด้านตรงข้ามของความกลัว การเอาชนะความกลัวไม่ได้หมายถึงการไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป แต่หมายถึงการไม่ให้ความกลัวควบคุมการตัดสินใจของเรา ทุกครั้งที่คุณเผชิญหน้ากับความกลัว คุณกำลังสร้างความแข็งแกร่งและความมั่นใจ คุณกำลังบอกตัวเองว่า ฉันจัดการกับความกลัวนี้ได้ ฉันจะจัดการกับความกลัวต่อไปได้เช่นกัน ขอท้าทายให้ทุกท่านระบุความกลัวหนึ่ง อย่างที่ขัดขวางคุณมานาน และลองใช้หนึ่งในเทคนิคที่เราพูดถึงวันนี้เพื่อก้าวผ่านมัน อาจเป็นความกลัวเล็กๆก่อนก็ได้ เพราะชัยชนะเล็กๆจะสร้างความมั่นใจสำหรับความท้าทายใหญ่ๆในอนาคต อย่าลืมแชร์ประสบการณ์ของคุณกับเรา ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียของเรา เราอยากได้ยินเรื่องราวจากคุณจริงๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการ Do It Today ทำเลยวันนี้ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ